สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับครูบีนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ครั้งที่แล้วครูบีอธิบายในส่วนของแบบฝึกหัดไปแล้วใช่ไหมคะว่า ในเทอมที่ 2 นี้เราจะใช้แบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์เล่มไหน แล้วก็เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้คือเรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะ เนื้อหาที่ครูบีจะสอนในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวัสดุในชีวิตประจำวันนะคะ เอ๊ะว่าแต่วัสดุในชีวิตประจำวันที่เรารู้จักหรือว่าเราพบเจอเนี่ยมีอะไรกันบ้างเอ่ย ก่อนที่เราจะดูนะคะว่าวัสดุเนี่ยมีอะไรเราลองสังเกตสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราหรืออยู่ที่บ้านของเราก่อนนะคะว่าสิ่งของอะไรบ้างที่จัดเป็นวัสดุ และวัสดุของเราเนี่ยมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบไหน ถ้าเราอยากรู้กันต่อว่าวัสดุคืออะไรไปชมกันต่อเลยค่ะ เรามาดูนะคะว่า ประเภทของวัสดุก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูก่อนว่าวัสดุเนี่ยคืออะไรเขาบอกว่าวัสดุก็คือสิ่งที่เรานำมาทำเป็นวัตถุหรือว่าสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นอะไรดี เสื้อผ้าที่เราใส่ใช่ไหมคะหรือว่าสิ่งของที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำขวดน้ำ สิ่งเหล่านี้นะคะก็จัดเป็นวัสดุใช่ไหมคะที่ได้จากการนำสิ่งของต่างๆมาทำเป็นวัสดุที่ให้เราได้นำมาใช้ได้ใช่ไหมคะแล้วก็นำมาใช้แล้วต้องเป็นสิ่งของที่เป็นไงคะ ต้องมีความเหมาะสมแก่การใช้งานมีความเหมาะสมต่อสิ่งที่เราจะใช้ด้วยอันนี้ก็คือส่วนที่เป็นของวัสดุนะคะนอกจากเรารู้ประเภทของวัสดุแล้วเราลองไปดูกันต่อนะคะว่าเอ๊ะแล้วรูปภาพที่ครูบีนำมาให้เนี่ยมันเป็นวัสดุแบบไหนเป็นวัสดุอะไรบ้างนักเรียนสังเกตนะคะว่ามีทั้งไม้มีทั้งยางพาราใช่ไหมคะมีทั้ง อะไรเอ่ยต้นสีเขียวๆมีลักษณะแบบนี้อันนี้คือต้นฝ้ายนะคะบ้านบางคนอาจจะมีบางคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าเอ๊ะและต้นของฝ้ายเนี่ยคืออะไรนำไปทำอะไรได้บ้างหรืออาจจะเป็นสิ่งของที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นช้อนกระทะ ใช่ไหมคะช้อนกระทะหม้ออะไรพวกนี้หรือว่าแก้วน้ำที่ใช้ในการดื่มสิ่งของต่างๆหรือแม้แต่ถ้วยแบบนี้ลักษณะถ้วยลูกไก่แบบนี้นะคะ เราคิดว่าเป็นวัสดุแบบไหนซึ่งสิ่งที่ครูบียกมาให้เนี่ยมันมีลักษณะมากมายเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวเรามาช่วยกันจัดนะคะว่าเราจะมีการจัดจำแนกหรือจัดประเภทของวัสดุเหล่านี้ได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปจัดประเภทพร้อมกันเลยนะคะว่าเราจะจัดประเภทเหล่านี้ได้อย่างไร เราจะใช้รูปแบบการจัดประเภทเนี่ยอาจจะใช้ในส่วนที่เป็นวิธีการที่เป็นสมบัติทางกายภาพ ถ้าเป็นสมบัติทางกายภาพเรามาดูนะคะว่าสมบัติทางกายภาพคืออะไร สมบัติทางกายภาพก็คือ สมบัติที่สามารถสังเกตได้ใช่ไหมคะ สิ่งที่เราสามารถสังเกตเห็นได้ว่า นั่นมันคือสิ่งของที่เรากำลังมองอยู่นะว่ามันคืออะไร นั่นคือแก้วน้ำใช่ไหมคะ นั่นคือเสื้อผ้า นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าสมบัติที่สามารถสังเกตได้ อย่างเช่น การละลาย สิ่งของที่เรากำลังมองอยู่เนี่ยมันเกิดการละลาย หรือสิ่งนี้อาจจะนำไฟฟ้าได้ นอกจากนำไฟฟ้าได้ไม่พออาจจะนำความร้อนได้ด้วยใช่ไหมคะ นอกจากนำความร้อนไม่พอยังมีจุดเดือดหรือจุดหลอมเหลว นอกจากจุดเดือดจุดหลอมเหลวแล้วยังมีลักษณะที่เป็นไงคะ มีสีสันที่สวยงาม มีกลิ่นใช่ไหมคะ หรือว่ามีรสชาติแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าสมบัติทางกายภาพหรือได้จากการที่เราสังเกตได้นั่นเองค่ะ นอกจากเราใช้สมบัติทางกายภาพละ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ถ้าใช้เกณฑ์ที่เป็นสมบัติทางกายภาพเนี่ย เราจะสามารถแบ่งหรือจำแนกได้กี่ประเภท นี่ค่ะ เขาบอกว่าประเภทของวัสดุจากที่เราดูเมื่อกี้นะคะ เราสามารถแบ่งตามสมบัติที่เราบอกว่าได้จากการสังเกตเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ประเภท ประเภทแรกก็คือประเภทโลหะ ประเภทที่ 2 ก็อยู่ในกลุ่มที่เป็นคำว่าเซรามิกใช่ไหมคะ แล้วก็ประเภทที่ 3 ก็อยู่ในกลุ่มที่เป็นโพลิเมอร์ใช่ไหมคะ หลังจากที่เราดูไปภาพเมื่อกี้เลยที่เป็นวัสดุมากมายหลายอย่าง มีทั้งไม้ใช่ไหมคะ มีทั้งพลาสติกต่างๆ มีทั้งแก้วน้ำ มีทั้งขวดน้ำ เราก็จัดได้ทั้งหมด 3 ประเภทใหญ่ๆ หลักๆ ก็คือโลหะ เซรามิก แล้วก็โพลิเมอร์ บางคนก็สงสัยว่าเซรามิกคืออะไร โพลิเมอร์เป็นแบบไหนใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูลำดับที่ 1 กันก่อนเลยว่า โลหะที่เรารู้จักเนี่ย คืออะไร โลหะเนี่ยได้มาจากอะไร มาดูนะคะ เขาบอกว่า โลหะเนี่ยจัดเป็นวัสดุที่ได้จากการถลุงแร่ การถลุงแร่ของโลหะนะคะ ก็คือ สิ่งที่เรานำแร่เนี่ยไปผ่านกรมการวิธีต่างๆ กรมวิธีต่างๆ ในที่นี้อาจจะได้ออกมาในลักษณะของแร่ใช่ไหมคะ แต่เราผ่านกระบวนการออกมาเพื่อให้ได้เป็นโลหะที่บริสุทธิ์ หรือถ้าไม่ได้บริสุทธิ์จริงๆ ก็อาจจะเป็นโลหะที่เกือบจะบริสุทธิ์ตามที่เราต้องการ เมื่อได้ออกมาแล้วเนี่ยวัสดุเหล่านี้นะคะ วัสดุเหล่านี้ก็จะได้ออกมาในลักษณะที่เป็นโลหะ ซึ่งโลหะเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายชนิดที่เรารู้จักนะคะ โลหะที่เรารู้จักเนี่ยก็อย่างเช่นเหล็กใช่ไหมคะ เหล็กเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบ อาจจะมีลักษณะเป็นวงกลม เป็น ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม หรือว่าลักษณะเป็นแผ่น อันนี้ก็คือส่วนของเหล็ก หรืออาจจะอยู่ในรูปของสังกะสีใช่ไหมคะ อาจจะอยู่ในรูปของสังกะสี อยู่ในรูปของตะกั่ว ในรูปของเงิน หรือว่าอยู่ในรูปของทองแดง อันนี้ก็คือส่วนที่เป็นโลหะนะคะ นอกจากอยู่ในลักษณะเหล่านี้แล้วโลหะเนี่ยยังเป็นวัสดุที่มีความแข็งและทนทานนะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยจะแข็งและทนทาน สิ่งที่เห็นได้ชัดเวลาเรามอง เวลาเราซื้อมาใหม่ๆเนี่ยเป็นไงคะ ลักษณะจะมันวาวใช่ไหมคะ มันวาวสวยงามเลย และสามารถตีให้เป็นแผ่นเรียบ อย่างที่บอกเลยค่ะว่า เราสามารถทำให้เป็นแผ่นเรียบก็ได้ หรืออาจจะดึงให้เป็นเส้นก็ได้ใช่ไหมคะ หรืออาจจะทำให้เป็นลักษณะวงกลม ลักษณะสี่เหลี่ยมก็ได้ แต่โลหะเนี่ยมีลักษณะเด่นมากกว่านั้นนะคะ ลักษณะเด่นของโลหะเนี่ยก็คือ สามารถนำไฟฟ้าหรือว่านำความร้อนได้ดีเลย ตัวโลหะเนี่ยนะคะนำความร้อนก็ได้ แล้วก็นำไฟฟ้าก็ได้นำไฟฟ้าก็อย่างเช่นที่เห็นได้ชัดเลยก็คืออะไรคะ สายทองแดงนั่นเอง อย่างเช่นตะกั่วก็นำไฟฟ้าก็ได้ แล้วก็นำความร้อนก็ได้ใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือส่วนที่เป็นโลหะนะคะ ในส่วนแรกคือส่วนโลหะ ต่อไปเราไปดูส่วนที่2กันเลย นอกจากโลหะแล้ว เราไปดูส่วนที่เป็นคำว่าเซรามิกนะคะ เซรามิกเนี่ยมันจะมี keyword อยู่ว่า เอ๊ะ มันได้มาจากดินเหนียว ได้มาจากหินฟันม้าแล้วก็หินเขี้ยวหนุมาน แต่ก่อนที่ครูบีจะอธิบายในส่วนคำว่าเซรามิกนะคะ ครูบีก็จะให้เราดูในคำว่าหินฟันม้าหรือว่าหินเขี้ยวหนุมานก่อน บางคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ แล้วหินฟันม้าเนี่ยคืออะไร หินฟันม้ามีลักษณะหน้าตาเป็นแบบไหน ครูบีก็เลยเลือกรูปภาพมาให้เราดูด้วยจะได้เห็นได้ชัดเจนนะคะว่าหินฟันม้าเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยมันก็คือชื่อของแร่นะคะที่ประกอบอยู่ในหินชนิดนึง ที่มีลักษณะหรือว่ามีสีสันเนี่ย หลากหลายมีลักษณะสีสันเนี่ยสวยงามเลย แต่สิ่งที่เราพบเจอแล้วเห็นได้บ่อยมากที่สุด หรือว่าสีที่เราพบเจอมากที่สุดเนี่ย ก็จะคือส่วนมากเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสีขาวขุ่นนะคะ สีขาวขุ่นคล้ายกับฟันม้า คนที่พบเจอหรือว่าชาวบ้านเหล่านั้นนะเขาก็เลยตั้งชื่อหินเนี้ยขึ้นมาว่าหินฟันม้า เพราะมีลักษณะเหมือนกับอะไรคะ เหมือนกับฟันม้านั่นเอง เขาก็นำหินเหล่านี้นะคะ มาทำอยู่ในส่วนที่เป็นเซรามิก ต่อมาส่วนที่สองคือคำว่าหินเขี้ยวหนุมาน เห็นไหมคะ หินเขี้ยวหนุมานเนี่ยจะแตกต่างจากหินฟันม้า หินฟันม้าเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสีขาวขุ่น แต่หินเขี้ยวหนุมานเนี่ยลักษณะของเขาที่สวยงามคือ เป็นแร่ที่มีลักษณะเป็นผลึกใสนะคะ ผลึกใสเนี่ยสามารถพบได้ตามเหมืองแร่ทั่วไปเลย ตามเหมืองแร่ทั่วไปเนี่ยเราก็จะพบเจอในส่วนที่เป็นคำว่าหินเขี้ยวหนุมาน ลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นผลึกใสแบบนี้ แล้วก็จะมักปะปนอยู่กับแร่ชนิดอื่นๆ อันนี้ก็คือส่วนของหินฟันม้าและหินเขี้ยวหนุมาน ทีนี้เรากลับย้อนมาดูในส่วนที่เป็นคำว่าเซรามิกนะคะ เซรามิกเนี่ยก็จัดเป็นวัสดุที่นำวัตถุดิบชนิดต่างๆ อย่างที่ครูบีบอกค่ะว่า อาจจะมีทั้งหินฟันม้า หรืออาจจะมีทั้งหินเขี้ยวหนุมานใช่ไหมคะ แล้วก็ดินเหนียว ซึ่งนำสิ่งเหล่านี้มาขึ้นรูปหรือว่ามาผ่านความร้อนที่สูงนะคะ กว่าจะได้ออกมาเป็นรูปต่างๆ อย่างเช่นถ้วยใช่ไหมคะ อย่างเช่นแก้วกาแฟ อย่างเช่นกระถางต้นไม้ หรือว่ากระปุกออมสินเหล่านี้นะคะ เขาก็ทำมาจากเซรามิก แน่นอนค่ะว่าสิ่งของเหล่านี้มีลักษณะที่เป็นไงคะ มีความแข็งก็จริงนะคะ แต่ นอกจากมีความแข็งของเขาไม่พอเนี่ยเขายังมีความที่เปราะง่าย เปราะง่ายในที่นี้ก็คือเมื่อเวลาเจออะไรที่เป็นไงคะกระแทกแรงๆ หรือว่าเจอสิ่งของที่แข็งกว่า ก็จะทำให้เขาแตกได้ง่ายใช่ไหมคะ อย่างเช่นกระถางต้นไม้ อย่างเช่นกระปุกออมสินที่เราจะเห็นได้ชัดเจนที่สุดนะคะ และเซรามิกบางชนิดเนี่ยก็ยังเป็นตัวนำความร้อนได้ดีเลย บางอย่างเนี่ยอาจจะนำความร้อนได้ดีนะคะ ในส่วนที่เป็นเซรามิกจำไว้นะคะว่าเซรามิกเนี่ยมีความแข็งแต่เป็นความแข็งที่ค่อนข้างที่จะเปราะง่ายนะคะ อันนี้คือส่วนที่2คือส่วนที่เป็นเซรามิกนะคะ ต่อไป นอกจากเซรามิกแล้วส่วนที่3เราก็จะมาดูว่าพอลิเมอร์คืออะไร พอลิเมอร์เนี่ยก็จัดเป็นวัสดุที่มาจากธรรมชาติหรือได้จากธรรมชาตินั่นเองค่ะ ก็อย่างเช่น อาจจะได้มาจากฝ้าย อาจจะได้มาจากไม้ หรืออาจจะได้มาจากยางพาราใช่ไหมคะ ที่คลิปด้านหน้าวิดีโอด้านหน้าที่คุณครูบีให้ดูก็คือเป็นรูปภาพด้านหน้าที่เกี่ยวกับไม้ยางพาราอะไรพวกนี้ค่ะ ที่ได้ออกมาในลักษณะของเส้นใยธรรมชาติ เกิดจากการสังเคราะห์ออกมาแล้วก็จะได้เป็นยางสังเคราะห์พลาสติกสังเคราะห์ใช่ไหมคะ ลักษณะของเขาก็จะมีสีสันที่สวยงามแตกต่างกันไป ซึ่งพอลิเมอร์เนี่ยเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะคะพอลิเมอร์เนี่ยน้ำหนักค่อนข้างเบา สีสันเนี่ยสวยงาม เวลาทำสีเนี่ยสีสันของเขาก็จะค่อนข้างทำได้ง่าย เพราะของเขามีลักษณะที่เบาใช่ไหมคะ และเป็นวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยเป็นไงคะ ไม่ยอมนะคะ ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านได้ หรือเรียกง่ายๆเลยก็คือพอลิเมอร์เนี่ยเป็นฉนวนไฟฟ้านั่นเองก็คือตัวที่ไม่ยอมให้ไฟฟ้าไหลผ่านได้ ไม่ว่าจะเป็นยาง ไม่ว่าจะเป็นไม้ใช่ไหมคะ หรือว่าพลาสติกเหล่านี้ สังเกตนะคะว่าเวลาเราทำกับข้าวหรือว่าคุณแม่ทำกับข้าวเนี่ย สังเกตว่าของที่อยู่ในห้องครัว เวลาที่มันจะเจอความร้อนไม่ว่าจะเป็นหม้อไม่ว่าจะเป็นกระทะหรือว่าตะหลิวทัพพีต่างๆ นักเรียนสังเกตที่บ้านของเราเลยว่า ด้ามจับของเขาเนี่ยจะไม่ได้ทำมาจากพวกโลหะนะคะ จะไม่ได้ทำมาจากโลหะนะด้ามจับที่เราจับ แต่ถามว่าอ้าวด้านในมันเป็นโลหะก็จริง แต่ส่วนที่มันหุ้มโลหะเหล่านั้นอยู่จัดอยู่ในพวกที่เป็นโพลิเมอร์หรือว่าพวกที่เป็นพลาสติกนะคะ ที่จะทำให้มือของเราเนี่ยไม่ร้อน เพราะฉะนั้นวันนี้ครูบีก็พูดในส่วนที่เป็น ไม่ว่าจะเป็นโลหะ ไม่ว่าจะเป็นเซรามิก หรือว่าโพลิเมอร์แล้วนะคะ ทีนี้ในชั่วโมงต่อไปเราก็จะมาดูกันว่าในส่วนที่เป็นสมบัติ ในส่วนที่เป็นสมบัตินะคะ เอ๊ะแล้วสมบัติที่เป็นสมบัติทางกายภาพของวัสดุเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็จะมาแยกแล้วก็จำแนกกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ ชั่วโมงนี้ครูบีก็เอาไว้เพียงเท่านี้ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ ชั่วโมงนี้ของครูบียังไม่มีงานนะคะ มีแค่อธิบายคลิปวิดีโอ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ